ค่ะพบกับช่อง Nonny.com นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบีบสกุชชี่ยังไงให้ดูเก๋ไก๋สไลเดอร์หรือว่าจะมาทำ10 อันดับการบีบสกุชชี่นะคะ หรือว่าการบีบสกุชชี่10 แบบนั่นเองนะคะ ไม่เชิง10 อันดับเราก็จะมาทำ10 แบบการบีบสกุชชี่นะคะ เดี๋ยวไปดูทีละ แบบกันเลยนะคะ แบบแรกนะคะก็ต้องเตรียมสกุชชี่ที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆมาหน่อยเนาะ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ จะเป็น Jumbo Brush Bun ค่ะ เอาเป็นของแท้หรือว่าของไม่แท้ก็ได้นะ ให้มีเป็นแบบ มันต้องเป็นรูปทรงอย่างนี้นะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองบีบกันเลย บีบแบบว่าขยำไปเต็มมือแล้วก็ให้เห็นความฟินเลยนะคะ 1 2 3นี่นะคะ ก็บางคนก็จะเน้นบีบแบบนี้กันเนาะ อย่างเช่นพี่สแตม ไปโยงอะไรกับพี่สแตม คือพี่สแตมชอบบีบแบบนี้เนาะ แบบให้เห็นความฟินของสกุชชี่ไปเลย อะไรอย่างนี้นะคะ แบบที่สองก็จะบีบแบบอ่อนนุ่มนิดๆฮะ ก็คือนี่เลย บีบแบบนิดเดียวก็คือแบบ บีบแบบคนถนอมสกุชชี่อ่ะ เข้าใจปะเออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ นี่นะบีบแบบนี้ ค่อยๆบีบนิดนึง สกุชชี่ แบบที่สามบีบแบบบีบสกุชชี่ไม่เป็น นี่นะคะจะเป็น Italian bread นะคะ slow มากนะ ข้อที่สี่ บีบสกุชชี่ให้ดู slow มาก แองจี้โลฟขึ้นชื่อเรื่องความ slow ค่ะ กำเข้าไปแน่นๆ ไม่กลัวตำหนิเลย โอ้โห slow อีกแล้ว สะใจค่ะ คือแบบ <laughs> หยุดมือไม่ได้ แบบที่ห้าบีบแบบนางฟ้าบีบ สวัสดีค่ะนางฟ้ามาแล้วค่ะ วันนี้จะมาบีบสกุชชี่โดนัท Hello Kitty นะคะ นางช้าแค่พูดชื่อยังผิดเลย โบ Hello Kitty ค่ะ นี่นะคะ ข้อนี้ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ แบบที่ 6 บีบแบบเต็มมือไม่สนใจแพ็กเกจ นี่นะคะสกุชชี่นะคะ สงสารแพ็กเกจ แบบที่ 7 บีบแบบ ยังไงอะคนทั่วไป นี่นะคะเป็นสกุชชี่นะคะ แบบที่ 7 ก็คือบีบแบบ บีบแล้วก็ปล่อยทีละข้างแบบนี้นะคะ เหมือนผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ย แบบที่ 8 บีบแบบไม่สนใจตำหนิเลยนี่คือตำหนิของสกุชชี่นะคะ แล้วเราก็จะมาบีบไม่สนใจ คือแบบเราไม่ต้องเกรงกลัวว่ามันจะมีตำหนิซ้ำรอยอะนั่นแหละ คือมันดีค่ะคือมันดีค่ะมัน บีบแบบ <laughs> สงสารสกุชชี่มากคลิปนี้ แบบที่เท่าไหร่แล้ว แบบที่ 9ถูกแล้ว แบบที่ 9 ก็ บีบแบบ สงสารแพ็กเกจ นี่นะคะก็จะเป็นสกุชชี่นะคะ ค่อยๆปล่อยอย่างทนุถนอมเพื่อไม่ให้แพ็กเกจยับ แบบที่ 10 เอาทุกอย่างมารวมกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น ไปดูกันค่ะ คลิปนี้ acting เยอะมาก ใครชอบแบบไหนมากที่สุดนะคะ หรือว่าใครบีบแบบไหน อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะคะ แบบที่1ถึง10 เลยชอบแบบไหน ส่วนใหญ่บีบแบบไหน บีบแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าบีบแบบนี้ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใครบีบแบบไหน คอมเมนต์กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปกดติดตาม กด follow IG squishy_sweet deco shop ยาวนิดนึงเนาะ คิดว่าน่าจะสะกดกันได้นะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage Nonny.com นะคะ แล้วก็ แฟนของเราหรือว่าพัดลม ไม่เกี่ยวอะไร บ๊ายบายไปแล้ว